จารฝังนะว่าเขาลักออกจากวัดแกงสาธสาธุสุโอ้ตัดสาลูกสาธุสาธุสาเอาเรยให้คุณพี่นั่นเป็นี้ครับ หายไปหากาโน่นอ,กนอกีกตัวหนี่ยบุกไปไอืมเดี๋ยวับเอาละยกหลังมาขยันบิน,บนรู้ว่าข้างในมีอะไรต่อแล้วสายผานลุงบ้านมันที่ารพวกคุณโอเคครับ เน่นอัตัวนี้ยี่บนิ้เนไมจิ้งจตัทับเเ้อสผ้ลอยออเดียวเค้างเหรออันนี้ค้นปรตีล้างอยู่ไม่ได้ได้ใช้อย่างหน่งล้างสอยางล้างคนเก่งเท่าลงน้ำครับวันที่เกาดีนี่ตรงนี้ผมคิดว่าดีเพราะจะมีเจ่าเก่ามาทำพิธีวันที่ต่างหัวนะอ่าดีนะดในผมผมว่าได้จัด ็นด้วยกับพี่ในความคิดของผมนะยอ,อมยกระดับชนชนครับตรงนี้รุน่นนี้ที่แข็งเก่งเจ้าของคือตักสิบแปดนิ้วสิบแปดอ่าสิบแปดนิ้วส่วนสูงส่วนสูงไม่ไม่ไม่นับนั่นนะไม่นับไอ้หมุดเป็นหมุดนะว่ารุ่นนี้จะเป็นหมุดเป็นหมุดมาลนะีเนาะไม่ไม,ไม่ไม่ใช่เป็นก็อ่าผงผานี่ก็ ได้มาจากกางปั๊บพื้นที่ดินที่สวนที่เจ้าได้ซื้อม,มาใหม่ที่เจ้าก็าให้แมค่คเปันมาได้เอาปั๊บพื้นที่มาพูดกับมังเอิญก็ได้มาเจอพระเจ้าได้นำมาไหว้ตีบ้านเจ้าในเงินเจ้าบ้านกันได้มา,าก็าระบูชามาไหว้ตี่บ้านของเจ้าในวันข้างหน้าก็ยังหมอหมดจะได้ว่า ในหน่วยงานที่ไหนที่เปนลที่สวดได้ว่ามันมาจากไหนก็นนยังนีก็เพิ่์ลได้ที่สวดพอก่อนว่ามันมาจากไหนเนาะก่อเพิ่์เได้ไปไหว้เตีงท่านที่เจ้าแต่คือลูกสาวจาเหมือคุดลูกสาวนะมันห้ามคุดมันเหมือคุดมันเป็นอย่างงงมันจะเมือหคุดเลย